ฉากนี้เนี่ยโมเบียสในเรื่องโลกิกำลัง hard sales กำลังพยายามขายเจ็ตสกี ส่วนผู้หญิงคนนี้ได้ทำการตอบสิ่งนี้ไปเพื่อเป็นการปฏิเสธ
You know?
Well, if you live on a river, it could be an exciting way to commute. Or, by the way, it's also nice just to get out on a pond and unplug, hit that reset button.
I'll keep that in mind.
I'll keep that in mind. I'll keep that in mind. เดี๋ยวฉันจะจำไว้ เดี๋ยวฉันจะเอาไว้เป็น choice หนึ่งแล้วกัน ก็เป็นการปฏิเสธที่ดีนะ มีอะไรอีกบ้างที่สามารถเอามาใช้ได้ No, thank you. อ๋อ ไม่เป็นไรอะค่ะ ขอบคุณค่ะ Not at the moment, thank you. Maybe another time, thank you. คือเราจะมี thank you เพื่อความสุภาพมากขึ้นเนาะ อ๋อ เออ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ Let me think about it and I'll get back to you. ขอฉันกลับไปคิดก่อนนะ เดี๋ยวฉันติดต่อกลับไป หรือถ้าเราอยากจะปฏิเสธจริงๆ เราก็สามารถพูดไปตรงๆเลยว่า Oh, thanks for the information, but I'm not interested at the moment, thank you. ฉันยังไม่สนใจอะค่ะ โอเค ลองเอาไปใช้กันดูนะ